สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จัดกันตาม Request นะครับในส่วนของคุณสมบัติพิเศษของกัปตัน Marvel ตามสไตล์ของ XTC Channel นะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเริ่มดูกันได้เลยนะครับเบื้องต้นนะครับเมื่อคลิปก่อนนะฮะที่พูดถึงเรื่องของคุณสมบัติพิเศษและ rate มีคนถามเข้ามานะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปของตัวกัปตัน Marvel บ้างนะฮะก็คลิปนี้จัดให้นะครับเพิ่งฟาร์มเลเวลเสร็จวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนนะฮะคุณสมบัติพิเศษที่เป็น node ใหญ่นะครับของกัปตัน Marvel เนี่ยแบ่งเหมือน Doctor Strange นะครับคือ 3 กลุ่มนะฮะกลุ่มโจมตี กลุ่มเอาตัวรอดแล้วก็กลุ่มเทคนิคนะครับกลุ่มโจมตีจะมีเพิ่ม Attack เมื่ออยู่ในการต่อสู้ 6 วินาทีขึ้นไปนะครับมีใช้ skill แรกหลังจากที่ฆ่า monster ได้นะครับจะเพิ่มความแรงขึ้น แต่ต้องใช้ภายใน 5 วินะครับแล้วก็เพิ่ม damage โล่ของคู่ต่อสู้นะครับแต่ต้องเป็น skill สาย Cosmic Energy นะครับหรือสายพลัง cosmic นั่นเอง ถ้าบินอยู่จะเพิ่มพลังโจมตี ถ้าอยู่บนพื้นจะเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ในส่วนของสายเอาตัวรอดนะครับ ก็จะมีลด cooldown ของ skill ประเภทความเร็วแสงนะครับ ถ้าเกิดใช้ท่าหลบนะฮะปุ่มหลบหลีกครับ ปุ่มสไลด์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของเพิ่มเลือด 3.5%ของพลังชีวิตเต็มนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นอมตะถ้าเกิดถูกการโจมตีที่ถึงตายนะครับ จะเป็นอมตะ 2 วินาที แล้วก็ฮิวเลือดให้นะครับ แต่ตัวนี้ cooldown ค่อนข้างนานนะครับ 600 วินาที ประมาณว่าใช้ครั้งหนึ่งแล้วต้องเอาตัวรอดให้ได้เลยนะครับ skill ต่อมานะครับ node ต่อมาก็จะเป็นตัวของการ recovery นะครับ ตัวฟื้นฟูเกจตัวหลบหลีกนะครับ เกจตัวสไลด์นะฮะฟื้นฟูเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อใช้ skill ประเภทความเร็วสูง ความเร็วแสงนะครับฮิวเลือดตัวเองนะครับ เมื่อใช้ skill หลบหลีกหลบหนีนะฮะซึ่งหลบหนีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้หลบหนีอาจจะเป็นกรณีที่เกราะแตกแล้วเรากดปุ่มสไลด์อะครับ มันจะเป็นการเหมือนหลบหนีตรงนั้นนะฮะคิดว่าเฉยๆนะครับ อันนี้ผมขอติดไว้ผมไม่มั่นใจ ในส่วนของเทคนิคนะครับ เพิ่มระยะเวลาในการ buff ของตัวเราเองนะครับ แล้วก็อันที่ 2 จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มการ Recovery ตัวท่าไม้ตายนะครับ เกจท่าไม้ตาย เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 50%ขึ้นไปนะครับ อันที่ 3 จะเป็นถ้าเราใช้ skill ประเภทพลังเหนือมนุษย์จะ regen นะครับ จะรักษาพวกเกจเกราะของเราอะครับ จะฟื้นเกจตัวนั้นได้นะครับ เพิ่มฟื้นพลังเกราะนั่นเองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวของลดความเสียหายนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดพลังชีวิตต่ำกว่า 30%ลงไปนะครับ ทีนี้เนี่ยจากที่ผมดูแล้วแนวทางจากที่ผมลองเล่นตัวกัปตัน Marvel มาจนเลเวล70 68เนี่ยนะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่าถ้าผมจะเล่นกัปตัน Marvel เป็นตัวหลัก ผมจะอัพ 4 node ใหญ่ดังนี้นะครับ เพราะผมชอบสายนี้ด้วยส่วนตัวนะฮะ มันไวดี สายความเร็วแสงนะครับ ก็จะเป็นตัวแรกเลยนะครับ ในส่วนของเอาตัวรอดนะฮะ ตัวนี้นะครับ Battle Skill นะครับ Dodge Prediction ลด cooldown ของ skill ประเภทความเร็วแสงนะครับ เมื่อ ใช้ skill เมื่อกดสไลด์หลบนะครับอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมสนใจมากนะครับ อันต่อมาครับตัวสีม่วงตัวนี้นะครับอยู่ข้างล่างนะฮะเป็น Battle Skill เหมือนกัน Phantom Absorption นะครับเพิ่ม Regen ตัว Dodge Gauge 4% ถ้าเกิดใช้ skill ประเภทความเร็วแสงนะครับ ถ้าอัพเต็ม 10 จะเพิ่ม 40%แล้วเราสลับมาใช้ skill Dodge นะครับคือหลบหลีกนะฮะกดสไลด์หลบเนี่ยจะทำให้ skill ประเภทความเร็วแสงเนี่ยถ้าอัพเต็มจะลด cooldown ไปครั้งละ 2 วินาทีนะครับแล้ว cooldown ของตัวเนี้ยตัว node ตัวเนี้ยนะครับอยู่ที่ 6 วินาที แสดงว่า 2 ตัวนี้สามารถใช้สลับกันได้ นะครับทำให้เราสามารถสไลด์หลบได้บ่อยขึ้น แล้วก็สามารถที่จะใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วอีก 2 ตัวผมจะเลือกอะไรนะครับ ถ้าเรามาดูกันเนี่ยที่ผมเลือกแน่ๆ 1 ตัวคือตัวนี้นะครับ Phantom Energy นะครับ Energy Enhancement นะครับ เพิ่มพลังโจมตีถ้าต่อสู้นาน 6 วินาทีขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ถ้าอัพ 10 จะเพิ่ม 20%เลย ซึ่งเพิ่มเยอะมากนะครับ แต่ที่ผมเลือกได้หลักๆเนี่ยผมเลือกได้แค่ 3 นะครับ ที่เหลือเนี่ยอีก 1 ผมยังลังเลอยู่ระหว่าง 2-3 node ใหญ่ด้วยกันนะครับ node แรกที่ผมลังเลก็คือ node สีเหลืองตัวนี้นะครับ ถ้าเราอัพเต็มเลเวล 10 เนี่ย เวลาบินอยู่บนอากาศเราจะได้พลังโจมตีเพิ่ม 1.5% คูณ 10 ก็คือ 15% เลย แล้วถ้าอยู่บนพื้นนะครับ จะได้ป้องกันเพิ่ม 15%เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ถ้าใช้ skill ที่เป็นประเภทความเร็วแสงเนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้ลงไปยืนบนพื้นบ่อย ทำให้จากที่โจมตีจะแรงขึ้นกลายเป็นได้ความอึดที่เพิ่มขึ้นมาแทนนะครับ ก็เลยมองว่าจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งเนื่องจากตัวกัปตันมาเวลเองเนี่ย skill หลาย ๆ skill เป็นการโจมตีระยะประชิดทำให้ความอึดของตัวละครเนี่ยที่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าสักเท่าไหร่นะครับ มีผลทำให้ตัวละครอาจจะอยู่ได้ไม่นาน ก็เลยมองตัว skill ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดโดนโจมตีถึงตายนะครับโจมตีรุนแรงถึงตายเนี่ยจะเป็นอมตะ 2 วินะครับ แล้วก็ถ้าอัพเลเวล 10 เนี่ยจะเพิ่มพลังชีวิต 35% ของ Max HP เลยนะครับ ถ้า HP 100,000ก็เพิ่มมา 35,000 200,000 เพิ่มมา 70,000 ซึ่งเพิ่มเยอะมากนะครับ ถึงแม้ cooldown จะ 600 วินาทีก็ตาม แต่มันสามารถยื้อเวลาได้นะครับ ยิ่งถ้าสมมุติว่า skill นี้มีผลใน PVP สงครามมิติขึ้นมานะครับ จะทำให้กัปตันมาเวลได้เปรียบในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เนื่องจากว่าตายได้ 1 ครั้งในขณะที่ตัวอื่นไม่มี skill ชุบชีวิตตัวเองแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมมองว่าเป็นการชุบชีวิตตัวเองนั่นเอง แล้วอีกตัวที่ผมให้ความสนใจนะครับก็คือเรื่องของลด damage ที่ได้รับลงนะครับ ถ้าเกิดอัพเต็มเลเวล 10 เนี่ยก็จะอยู่ที่ 24%แต่ตัวนี้เงื่อนไขคือ HP เราต้องต่ำกว่า 30% ก่อนนะครับ 30% ลงไปก่อนทำให้โอกาสใช้เนี่ยค่อนข้างน้อย แต่ถ้าคนที่เล่นถึงเลเวลหลังๆ หรือว่าด่านหลังๆ หรือการที่ลงในคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ end game ทั้งหลายที่ เราจะโดน damage ค่อนข้างเยอะเนี่ย ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ แต่ว่ามันอยู่จัดว่าค่อนข้างเสี่ยง เนื่องจากว่าเสี่ยงยังไง เพราะ HP เราจะเหลือน้อยแล้วถึงจะทำให้เราโดน damage เบาลงนะครับ อาจจะเกิดโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้ตัวละครตายได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมก็เลยมองว่าส่วนใหญ่เราพยายามเลี้ยงเลือดเราเนี่ยให้มันเกิน 50% คืออยู่ในระดับปลอดภัย นะครับ ผมก็เลยมองตัวสีม่วงตัวนี้นะครับ เพิ่มเกจถ้าไม่ตายนะครับ 50% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 50% นะครับ คือ regen ไวขึ้น 50% นะครับ แต่เดิมอาจจะใช้เวลาสัก 3 นาที 5 นาทีในการที่เราจะใช้ ulti ได้ 1 ครั้งเนี่ย จะลดเวลาลงมาเหลือ 2 นาที 2 นาที 50 2 นาที 30 วิอะไรอย่างนี้เลย เพราะตัวกัปตัน MARVEL เองอย่าลืมว่า ultimate ของกัปตัน MARVEL เนี่ยเมื่อใช้นะครับ ขณะที่กดปุ่มใช้จะติดอมตะ แล้ว Burst Damage ออกไปใส่คู่ต่อสู้ พร้อมกับเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเป็น choice ทางเลือกของตัว node ที่ 4 นะครับ ดังนั้นสรุปนะฮะ node ใหญ่ที่ผมจะเลือก 3 node หลักแน่ๆ ก็คือตัวอยู่ในการเอาตัวรอดนะครับ เป็นสีแดงกับสีม่วงนะครับ 2 ตัวนี้ใช้คู่กันนะครับ เพราะว่าใช้กับตัวคนที่เล่น skill สายความเร็วแสงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น 2 ตัวนี้ผมใช้คู่กัน ในส่วนของกลุ่ม Attack ผมจะใช้ตัวเพิ่มพลังโจมตีนะครับ เมื่ออยู่ในการต่อสู้ 6 วินาทีขึ้นไป การต่อสู้หลักๆเนี่ยเราจะกินเวลาเกิน 6 วิอยู่แล้ว ดังนั้น Attack ที่เพิ่มมา 20% ตลอดการต่อสู้เป็นอะไรที่สำคัญเลยนะครับ ส่วนตัวเลือกนะครับ option ที่จะเลือกจะมี 4 ตัวได้แก่ 1. ตัวสีเหลืองในส่วนของ Attack นะครับ ถ้าบินอยู่จะเพิ่มพลังโจมตี 15% ถ้าอยู่บนพื้นจะเพิ่ม 15% Defense นะครับ choice ที่2นะครับ สีเขียวตัวนี้ก็คือว่าคิดซะว่าเป็น skill ชุบชีวิตอมตะ 2 วิ แล้วก็ regen เลือดตัวเอง 35% นะครับ ตัวนี้ยื้อชีวิตให้รอดได้ อีก 2 ตัวนะครับ ก็คือโดน damage เบาลง 24%เมื่อ HP ต่ำกว่า 30% ลงไปนะครับ อันสุดท้ายก็คือเพิ่มเกจ ultimate เร็วขึ้น 50%เมื่อ HP สูงกว่า 50% นะครับ อันนี้คือ node คุณสมบัติพิเศษหลักๆที่ผมแนะนำในสไตล์ของผมเองนะครับ ไม่ได้หมายความว่าการอัพ node ต่างๆ ตามวิธีผมเป็นวิธีที่ดีที่สุด ทุกท่านจะมีสไตล์ในการเล่นตัวกัปตัน MARVEL ในสไตล์ของตัวเอง ดังนั้นถ้าท่านเล่นสายพลัง cosmic หรือว่าสายพลังเหนือมนุษย์ก็ไม่ได้อัพเหมือนผมแน่ๆนะครับ อันนี้คือความชอบและแนวทางของผมเท่านั้นนะครับ ดังนั้นถ้าท่านใดนะครับมีแนวทางการเล่น หรือว่ามีแนวทางการอัพคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างหรือว่าไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้หมายความว่าผิด และไม่ได้หมายความว่าผมถูก แต่หมายความว่าเรามีแนวทางที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเท่านั้นนะครับ หากท่านใดมีความเห็นอย่างไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ รวมถึงท่านที่รับฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับ อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆ สามารถกดแชร์ กดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ